คลิปที่แล้วนะครับ เราก็คงจะได้สาระความรู้จาก พันแช่มหรือปู่แช่มนะครับ พ่อปู่เขาเขาอึมครึมกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตำนานความลี้ลับ ของเขาอึมครึม ในแง่มุม ที่เราบางบางบางคนที่ไม่เคยรู้นะครับ ถ้าพูดถึงแร่เขาอึมครึมเนี่ย ที่ผมบอก ถ้าเราได้ของแท้แล้วเรานำมาติดตัวจะลักษณะ เนื้อหน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมีความสวยงามตามธรรมชาติ แล้วจะมีในเรื่องพุทธคุณ ถ้าติดตัวไว้เนี่ยเขาเชื่อเลยว่าจะดึงดูดในเรื่องโชคลาภเงินทอง ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เอาพวกอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำ นะครับ หรือว่าสิ่งที่ อ่าเรียกภัยที่มองเห็นแล้วก็มองมองไม่เห็นเนี่ย และเขาคึมเนี่ยจะช่วย ป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ถ้าพูดถึง เขี้ยวเสือนะครับ และเขาคึมเนี่ยเราก็สามารถนำมาแกะเป็นเขี้ยวเสือได้ เขี้ยวเสือเนี่ยก็จะเป็นเครื่องรางอีกหนึ่งเครื่องรางที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน เขี้ยวเสือเนี่ยจะให้พุทธคุณในเรื่อง โชคลาภเงินทองสิ่งดีๆที่สำคัญก็คืออำนาจ วาสนาบารมี การห้อยเขี้ยวเสือเนี่ย จะเหมาะสำหรับคนที่ทำทำธุรกิจใหญ่ๆนะครับ หรือว่าเป็นพวกข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ย ควรมีเขี้ยวเสือที่ติดตัว นะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยที่เราขาดไม่ได้เลยสำหรับคนสายมูที่ บูชาใน และเขาคึมเนี่ยเราควรจะมีพ่อปู่เขาคึม พ่อปู่เขาคึมเนี่ย จากที่เราได้ฟังของ อ่าพันแช่มนะครับ ที่พูดถึงเรื่องพ่อปู่และความความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่เขาเขาคึมเนี่ย บอกเลยว่าการันตีเลย ถึงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เพราะคนในหมู่ของ ที่อยู่เขาคึมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของโป่งลีนะครับ หรือว่าหนองหนองแกในเนี่ย ให้ความเคารพนับถือ พ่อปู่เขาคึมองค์นี้มาก ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีรูปหล่อที่แกะจากแร่เขาคึมแล้วเรานำมาบูชาเนี่ยผมเชื่อเลยว่า คนที่ห้อยนะครับ และคนที่มีความศรัทธาของแร่เขาคึมเนี่ย ชีวิตจะพบแต่สิ่งดีๆนะครับ รวมถึงภัยอันตรายต่างๆจากศาสตร์มืดหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยจะไม่มีเพราะว่าบารมีของพ่อปู่เนี่ย จะช่วยปัดเป่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ไปให้พ้นไกลๆตัวนะครับ แล้วก็มีคำถามกันว่าอย่างสายนาคราชหรือสายพญานาคของเราเนี่ยสามารถ บูชาพ่อปู่เขาเขาคืมได้ไหมคำตอบก็คือได้ นะครับ สายนาคราชหรือสายปู่เนี่ย ไปด้วยกันได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้สบายใจได้เลยนะครับถึงเราจะเป็นลูกหลานสายพญานาคแต่ถ้าเกิดส่วนหนึ่งเนี่ยเราเอาปู่ไปบูชาเนี่ยท่านจะช่วยเสริมในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้ดีขึ้น อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็ทุกอย่างต้องใช้ในเรื่องของความศรัทธานะครับ บ้านมนตาเราเองเนี่ยเราก็จะพยายามที่นำเครื่องรางในตำนานตามสถานที่ลี้ลับต่างๆเนี่ยมาบอกเล่าให้กับคนสายมูนะครับโดยพวกเราเนี่ยได้ฟังกันว่ามีอะไรบ้าง